เฮ้ย เออ คำถามนี้คล้าย ๆ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้ ก็ถามว่า รบกวนสอบถามหน่อยครับ ราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์นี่คืออะไรเหรอครับ ผมติดตามมาหลาย ๆ ตัว ผมไม่เคยเห็นราคามันถึงเป้าหมายสักทีเลย แล้วถ้ามันไม่เคยถึงเป้าหมาย
นั่นน่ะสิครับ
แล้วจะตั้งราคาเป้าหมายไว้ทำไมอะครับ <chuckles>
<coughs> อันเนี้ยนะ พี่คิดว่าเราอะ
มันก็เหมือนเป้าหมายมันก็คล้ายอาจจะคล้าย
ตั้ง
ๆ น้ำหนักเราแหละ ว่าเราอยากลด <chuckles> แต่มันไม่ถึงสักที
เออ พี่คิดว่ามันเป็นคำถามที่อาจจะถามผิดคนไปนิดหนึ่งนะ แต่
เออ
ก็ ก็อาจจะต้องไปถามนักวิเคราะห์ไง จริงไหมเบิร์ต ใช่เปล่า เออนะครับก็ถ้า
เออ
ถ้าเอาพี่แชร์แล้วกันว่าจากประสบการณ์พี่เองนะครับนะ ก็ ก็เห็นเหมือนน้องนั่นแหละนะครับว่า ลงทุนมา สิบหก ปีเนี่ย ก็ไม่เคย <coughs> ราคาเหมาะสมของนักวิเคราะห์ก็ไม่เคยสอดคล้องกับราคาหุ้นจริง ๆ เลยครับ ก็เห็นด้วยครับ เออ <coughs> แล้วนั่นแหละถึง
อืม
ถึงบอกว่า นี่คือเหตุผลที่เวลาที่พี่มาสอนหุ้นเนี่ย พี่บอกลูกศิษย์เสมอนะครับว่า ว่าเราอะ เราอย่า อะไรนะ เอาเงินเก็บทั้งชีวิตอะมาฝากไว้กับ กับคนอื่นน่ะ นะครับ เราต้องวางอยู่บนขาตัวเองเท่านั้นน่ะนะครับ
อืม
เหมือนที่ Buffett Buffett อีกแล้ว Buffett บอกว่า
อือ
เอ่อ <coughs> ตลาดหุ้นอเมริกามันชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะ Wall Street
อืม
<coughs> Buffett บอกว่า Wall Street เนี่ยเป็นสถานที่ที่คนน่ะขับรถ Rolls Royce เข้ามาเพื่อขอคำแนะนำจากคนที่นั่ง Subway มา อืม
อืม
คือมัน nonsense ในมุมมองของ Buffett นะครับ เขามองว่า nonsense อะนะครับ ซึ่ง ซึ่ง <coughs> พี่คิดว่ามันก็อย่างที่บอกแหละ มันคือเงินเก็บทั้งชีวิตเราอะเบิร์ต พี่คิดว่าเราก็ต้องควรจะใส่ใจกับมันอะ แล้วก็ดูแลมันด้วย ด้วย ด้วยตัวเราเองเท่านั้นอะ ไม่มีใครรักเงินเราเท่ากับ เท่ากับเราแล้วอะเบิร์ต
อืม
เออ การที่เราจะเอาเงินของเราไปฝากไว้ให้คนอื่นดูแลเนี่ย พี่ว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อย make sense อะ
อืม
เราทำงานแทบตายอะ กว่าจะเก็บเงินได้เท่านี้ อย่างเงี้ย เราก็จู่ๆเราก็โยนเงินเทเงินไปให้คนอื่นดูแล ซื้อหุ้นตามเขา ขายหุ้นตามเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย พี่ว่ามัน <coughs> ถ้า success ก็แปลกแล้ว ถ้าพี่เคยดูสถิตินะครับเบิร์ต
อืม
เมื่อตอน ตอนพี่ลงทุนใหม่ๆ พี่เคยดูสถิติ ว่านักวิเคราะห์เชียร์หุ้นขายหุ้นเนี่ยมันถูกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย พี่คน แล้วตอนเด็กๆอ่ะ พี่เด็กๆเลยนะครับ ตอนแบบเรียนอยู่อย่างเงี้ย พี่ก็เคยแทงบอล พี่ก็ค้นพบว่า <coughs> สถิติมันใกล้เคียงกันมากกับ กับพวกเซียน เซียนบอลตามหนังสือพิมพ์ Star Soccer อ่ะ
<chuckles> อืม
เออ ห้าสิบห้าสิบ อะเบิร์ต เฉลี่ย ห้าสิบห้าสิบ นั่นคือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ก็จะยังอยู่ในตลาดหุ้นได้ เพราะอะไร ก็ไม่ ไม่เจ๊งสักทีนึง
อืม
นึกออกใช่ไหม เออ เดี๋ยวก็ถูกครึ่งนึง เดี๋ยวก็ผิดครึ่งนึงอยู่อย่างเงี้ย ครับ แล้วสุดท้ายเราเสียอะไรครับ
อืม
เสียค่าคอม ครับ
อ๋อ อืม
เออ เขาก็รวยไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังอยู่กับที่อยู่สักที อยู่ อยู่กับที่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม
ครับ